ขนมขัดยา
คาชา
ขนมกระชา
ขชา
คาชา
กระชา
คอคอ ควายชอช้างสระอา
no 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 no
ขนมคชา
ไม่ได้ลงจ้า
นี่ลงไม่เอา
โอ้ขนมคชาขนมคชา
ถ่ายรูปเฉยๆค่ะ
ขนมคชา โอ้ขนมคชาก็คือแป้งอะเนาะ
แป้งทอด
ขนมคชาโห signature สุดๆ
เนอะมันมีทั้งแถวเลยอ่ะ
เป็นซอสแล้วก็จุ่มน้ำตาลเชื่อม
อืม
อ๋อเป็นเชื่อมเอา
จะมีกากใช่ไหมมันจะมีมันจะมีกากเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดจะมีแบบจืดแบบหวานมาก
จะคล้ายๆไอ้นั่นอ่ะไอ้โรตีหวานบ้านเราอ่ะ
เออ
อืม
ที่มันเป็นกรอบ
แซ่บแซ่บนัวนัว
ไม่มีซ้ำกันแบบนี้หรอก
โหคิดถึงแบบอยู่เนี่ยคิดถึงอาหารไทยเลยอ่ะ
อืม
จืดๆก็มีเนาะอ่า
เออ
นี่ก็แบบ
คิดถึงแบบ นั่นเลย
ดูดิ ขายก็ขายเหมือนกันหมดเลย
อยู่ใกล้ๆ
ขนมคชาขนมคชาขนมคชา
เออ กูจะรู้ไหมเนี่ยว่า
ของเมืองราชคฤห์
อันไหนมันจะซื้อถูกไหมเนี่ย
เราไปแวะวัดไทยนาลันทา ก่อนที่เราจะไปที่มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกที่เมืองนาลันทา ระหว่างทางโอ้โห ได้ถ่าย วิดีโอบรรยากาศ นะให้ดูเราอยู่บนรถเราไม่ได้ลงสิ่งที่ประทับใจเราก็คือขนมคชาของประเทศอินเดีย คือขายแบบพรึบอะนึกถึงเราเราไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วเราเราเห็นกะหรี่ปั๊บหรือเราเห็นขนมโรตีสายไหมที่เขาขายกันติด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 กันตามจังหวัดเช่นจังหวัดสระบุรีจังหวัดนครนายกจังหวัดอยุธยาเดี๋ยวนี้ก็คือจะมีแล้วแต่ว่าจังหวัดไหนมีขนมที่เป็นขนมท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงอะลักษณะเดียวกันทางที่เราไปนาลันทาเราก็จะเห็นในเมืองที่เราไปเนี่ยเอาเป็นว่าเราไปรัฐพิหารเราก็จะเห็นขนมคชาเนี่ยอยู่หลายเมืองมากเอาไว้เป็นความทรงจำที่ดีในการที่เราได้ไปครั้งนี้อยากกินนะแต่ไม่มั่นใจก็คล้ายๆโรตีเราคิดว่าประมาณนั้นนะแต่ว่าเราได้ไปกินโรตีที่วัดไทยอีกวัดหนึ่งแล้วไงเราก็เลยอิ่มและกับขนมที่วัดไทยเพราะว่าที่วัดไทยวันแรกที่ไปราดนมนมข้นหวานอะแล้วระหว่างทางอะเราก็จะเห็นวิถีการใช้ชีวิตกลางวันก็จะได้ยินเสียงแตรได้ยินเสียงการใช้ชีวิตบนถนนน่ะวุ่นวายนิดนึงพอไปถึงวัดไทยนาลันทานะขึ้นไปข้างบน พระอาจารย์ท่านไม่ได้ฉันแล้วเพราะว่าเราไปเลทมากแล้วอะเราไปหลังบ่ายแล้วอะเราก็ต้องรีบกินแล้วเราก็ได้ขึ้นไปที่สถานที่พักมีกาแฟบริการเราก็ไปทำบุญเอากาแฟสดนะจ๊ะทุกคนกาแฟอร่อยมากมีชามีกาแฟที่สำคัญคือน้องมีน้องหมาชื่อบลูทูธบลูทูธโอ้ยอันนี้ประทับใจมากเลยไปนั่งเล่นกับนางนางนอนหลับไม่สนใจใครด้วยพี่เอกต้ารักหมาแล้วบลูทูธอ่ะเขาน่ารักมากเขาเป็นหมาเด็กที่น่ารักมากแล้วด้วยความที่เจ้าขาคงรับแขกตลอดทั้งวันอ่ะพอพี่เอกต้าไปเหลืออยู่ไม่กี่คนทัวร์กลับแล้วของเราเราไปส่วนตัว
<laughs>
ไม่เหลือใครแล้วนางก็นอนจ้ะให้เราไปถ่ายวิดีโอมีความสุข วัดไทยนารันทาที่อินเดียทุกคนวัดไทยนารันทา เรามาแวะ ทานอาหาร ที่นี่ที่ร้านอาหารเป็น พันเตคอฟฟี่ ที่นี่ก็จะมีทัวร์มานะ แต่เราไม่ได้พักที่นี่ ที่นี่นะจะมีทัวร์มาพักผ่อนด้วยนะ ที่วัดไทยนาลันทาแต่ของพี่ต้าไม่ได้พักที่นี่พี่ต้าพักอีกวัดหนึ่ง ร้านกาแฟ ที่วัดไทยนาลันทา ร่มรื่นมากเลย สะอาดสะอ้าน สังเกต signature ก็คือตุ๊กตานะคะ น่ารักมาก น่ารักมาก ร่มรื่นมาก น้องบลูทูธน้องบลูทูธอยู่ที่วัด วัดในอินเดียด้วยนะลูกนะอาจารย์วัดนาลันทา
วัดนาลันทาตัวเอง
น้องบลูทูธกำลังนอนหลับเหรอลูกฮะบุญให้หนูนะลูกนะ เออ บุญให้หนูนะสีตาเลย ขี้มาบลูทูธนะ ฮะ ฮะบลูทูธ บลูทูธรักมันมีไหม ไอ้ขี้มือเก้ยบลูทูธ
หูมันยาวมากเลยเนาะ
มันไม่สนใจเลยเลยเนาะ
อืม
บลูทูธ บลูทูธทำมันมีไหม
มันคงบอกว่า
สินค้าที่อินเดีย signature ของเขาจะก็จะมีสีเขียวๆนี่น่ะเป็นเป็นสมุนไพรกินแล้วก็ดื่มน้ำตามหรือจะอมก็แล้วแต่ถ้าอมเคยอมแล้วต้องกินน้ำตามดีกว่า แล้วก็มีปาล์มอะไรเงี้ยของฮิมาลายาโอ้ดูดีนะ ไม่ได้ซื้อมาเยอะ ยอดฮิตยอดฮิตนะ ยอดฮิต
อ๋อแล้วกล่องเท่าไหร่นะคะ
อันนี้คือยอดฮิต
อันไหนจ๊ะ แปดร้อยจ้า
ริบพามริบพามอินเดีย
จ้ะ
ยอดฮิตยอดฮิต
สามแผงร้อย
ยอดฮิตยอดฮิต
แต่อันเนี้ยของแท้นะซื้อจากคลินิกหมอจะ
ฮิมาลายายอดฮิตนี่ยอดฮิต
แล้วมันมีกี่แผงคะจริงๆสี่สิบแผง
สี่สิบจ้า จ้ะ
ยอดฮิต ยอดฮิต บูดินฮารา
ต้องไป
เป็น เม็ดอมทุกคน เป็นเม็ดอมทุกคน คนที่มาอินเดียมักจะติดตัวนี้กลับ เป็นมิ้นท์อะเป็น herb องค์พระพุทธเจ้า มีหลายไซส์องค์พระพุทธเจ้า องค์ใหญ่เลย องค์ใหญ่ทุกคน
ป๋ายังไม่ตายนะ
หลังจากเราแวะแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไป next station เพราะว่า เรายังมีสถานที่ต่อไปที่รออยู่ เป็นสถานที่ที่เราต้องไปสักการะพระองค์ดำกับมหาวิทยาลัยสงฆ์ที่จอยวิดีโอเพียกต้านะ กด subscribe ไว้นะคะคุณจะได้ติดตามไม่พลาดเลยนะ ความเฮฮาของเพียกต้าที่ได้ไปอินเดียมาเนี่ย บ๊ายบาย สวัสดีจ้ะ